ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองบัวแดง ได้มีการจัดทำ Best Practice การดำเนินงานต้านยาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 นำทีมโดยนายประเสริฐ ประโพสี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองบัวแดง ได้มีการดำเนินงานด้วยนวัตกรรม 2N1T ดังนี้ N ตัวที่ 1 Network ภาคีเครือข่าย การสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นหรือชุมชน โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการให้ความรู้ เฝ้าระวัง และสนับสนุน N ตัวที่ 2 New Knowledge องค์ความรู้ใหม่ การพัฒนาเนื้อหาการเรียนรู้ด้านการป้องกันยาเสพติด บูรณาการองค์ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดในหลักสูตรการเรียนการสอน ใช้เป็นกรณีศึกษาและข้อมูลวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับผลกระทบของยาเสพติด T Technology ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ การป้องกัน และการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด รวมถึงสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักศึกษาเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติด จัดกิจกรรม เช่น การประกวดวิดีโอสร้างสรรค์เกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติด ได้มีการนำวงจรเดมมิงเข้ามาจัดทำและดำเนินการดังนี้ 1. การวางแผน มีการประชุมวางแผนการเตรียมโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในระดับสถานศึกษา และมีการบูรณาการในแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. มีการสำรวจนักศึกษาครูสกรทั้ง 8 ตำบล มีการสำรวจเยี่ยมบ้านนักศึกษาเพื่อเป็นการลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลความเป็นอยู่ บริบทภายในชุมชน ว่ามีความเสี่ยงในด้านยาเสพติดต่อนักศึกษาหรือไม่ และศูนย์ให้คำปรึกษาแต่ละสกรระดับตำบล 3. มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ สกรระดับอำเภอหนองบัวแดง ได้จัดกิจกรรมอบรมความรู้แก่คณะครู นักศึกษา เกี่ยวกับยาเสพติด เกี่ยวกับโทษทางกฎหมาย พิษภัยของยาเสพติด และแนวทางป้องกันยาเสพติด โดยได้รับความร่วมมือจากตำรวจสภ.อำเภอหนองบัวแดงและพระ ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ มีการจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ โครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติด โครงการทักษะชีวิตรู้เท่าทันยาเสพติด ภายในโครงการเป็นการจัดกิจกรรมที่ให้นักศึกษาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หลีกเลี่ยงจากยาเสพติด 4. การมีส่วนร่วมของเครือข่าย สกรระดับอำเภอหนองบัวแดง ได้มีการจัดกิจกรรม โดยเชิญภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม อาทิเช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ นักวิชาการสาธารณสุข มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด นักวิชาการสาธารณสุข มาให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติด ที่จะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายผู้เสพ 5. มีกิจกรรมการรณรงค์ สกรระดับอำเภอหนองบัวแดง ได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อแสดงออกให้ทุกคนตระหนักถึงการแก้ไขปัญหาของยาเสพติด และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 6. มีการติดตามและประเมินผล คณะครูสกรระดับอำเภอหนองบัวแดง มีการติดตามช่วยเหลือนักศึกษากลุ่มเสี่ยง โดยครูประจำกลุ่มจะเป็นผู้ที่คอยสอดส่อง กำกับดูแล และคอยให้คำปรึกษาแก่นักศึกษากลุ่มเสี่ยง มีการติดตามประเมินผลนักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ว่ามีพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลง เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ และนำผลลัพธ์ที่ได้มาปรับปรุงและแก้ไขหาวิธีการดำเนินงานที่ดีในครั้งต่อไป
เอ